สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มสุข Lifestyle my home ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขิงดองกันค่ะ ก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนนะคะ ที่เราเก็บขิงตอนอายุ ห้า เดือนนะคะ ขิงอ่อน ก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็หนึ่งอาทิตย์ละ เดี๋ยวเรามาทดสอบความสดใหม่ของขิงกันก่อนนะคะ ว่าแช่ตู้เย็นหนึ่งอาทิตย์จะสดไหมนะ ฟังเสียงค่ะ นั่นแน่ยังกรอบอยู่ค่ะ อีกสักนิดเป็นไร นี่ก็ยังสดอยู่จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำขิงดองกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราต้องปอกเปลือกขิงก่อนนะคะ ใช้ช้อนค่ะ ใช้ช้อนขูดนี่ก็จะง่ายหน่อยนะคะ ขูดเบาๆค่ะ เปลือกขิงก็จะลอกออกมาเองนะคะ ตอนเราต้องลอกเปลือกออกให้หมด ขิงอ่อนของเรา ห้าร้อย กรัมค่ะ ต่อไปเราไปสู่ขั้นตอนการเตรียมน้ำดองกันก่อนดีกว่าค่ะ เราใช้น้ำส้มสายชู สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ หรือ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทราย สี่ร้อย กรัม น้ำเปล่า สี่ร้อย มิลลิลิตร เกลือสักหนึ่งช้อนชาค่ะ และก็มะนาวสดค่ะ นี่เป็นส่วนประกอบในน้ำดองค่ะ นำทุกอย่างนะคะ ก็คือ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือ น้ำเปล่าค่ะ มาต้มให้เดือดนะคะ จะต้องต้มนานขนาดไหน เคี่ยวจนน้ำข้นหรือเปล่า ไม่ค่ะ เราต้มเพียงแค่ว่าจากน้ำเนี่ยนะคะ มันขุ่นๆเนี่ย มันเดือดแล้วมันก็เริ่มใสค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้มันน้ำเดือดแล้ว แล้วก็เริ่มใสขึ้นแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ปิดไฟและตั้งทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วกลับมาเตรียมขิงกันต่อค่ะ ในระหว่างที่เรารอน้ำดองเย็นนะคะ หั่นขิงบางๆค่ะ ซอยขิงนะคะ เป็นชิ้นบางๆอย่าหนานะคะ เพราะว่าถ้าซอยบางๆแล้วเวลาดองน้ำจะได้ซึมเข้าไปทั่วขิงค่ะ หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือสักเล็กน้อย ถามว่าทำไมต้องล้างด้วยน้ำเกลือ เพราะว่าจะทำให้ความเผ็ดของขิงที่เขามีอยู่เนี่ยลดน้อยลงค่ะ เวลาดองจะได้หวานชุ่มฉ่ำค่ะ ในขั้นตอนนี้จะเติมน้ำมะนาวหรือไม่เติมก็ได้นะคะ เพราะการเติมน้ำมะนาวจะไปกระตุ้นให้ขิงเขามีสีชมพูขึ้นค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าจนดีแล้วล้างจนดูว่าสะอาดแล้วนะคะ ก็ไปกรองน้ำออกค่ะ แล้วก็พักขิงนั้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ สังเกตได้ว่ามีสีชมพูบางๆนะคะ ที่เนื้อขิงค่ะ ตอนนี้น้ำดองของเราน่าจะเย็นตัวแล้วนะคะ ก็ให้ตักใส่ภาชนะขวดโหลนะคะ แนะนำขอให้เป็นขวดแก้วค่ะ เพราะว่าน้ำดองเขาก็จะมีกรดของน้ำส้มสายชูเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นขวดแก้วจะดีที่สุดค่ะ หลังจากเราตักน้ำใส่ขวดโหลสักนิดนึงให้เราเติมน้ำมะนาวหนึ่งลูกค่ะ เพราะว่าน้ำมะนาวจะทำให้ขิงนั้นออกสีชมพูสวยๆค่ะ แต่ท่านใดถ้าต้องการสีสวยๆสดๆ ก็อาจจะใช้สีผสมอาหารก็ได้นะคะ เตรียมขิงทั้งหมดใส่ลงในขวดโหลค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำดองที่มีอยู่ให้เต็มโหลค่ะ ให้ขิงนั้นจมอยู่ในน้ำดอง หาฝาปิดที่มิดชิดค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้า แต่เนื่องจากขวดโหลเราเป็นเหยือกน้ำนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติกคลุมเพื่อป้องกันอากาศค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้ในห้องครัว ไม่ต้องให้โดนแดดนะคะ ขอย้ำว่าอย่าให้โดนแดดสัก สามหรือสี่วัน ก็ทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ สามวันผ่านไปเห็นไหมคะ ว่าขิงของเราออกสีชมพูจางๆค่ะ ขอทดสอบกลิ่นก่อนนะคะ อืม หอมกลิ่นขิงออกมาเลยค่ะ ส่วนรสชาติไม่ต้องห่วงค่ะ หวานเผ็ดนิดๆ ชื่นใจค่ะ หากท่านใดทานไม่หมดหรือทำไว้เยอะนะคะ สามารถเก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ ก็จะช่วยถนอมอาหารให้ทานได้หลายเดือนเลยค่ะ ฟาร์มสุข Lifestyle my home ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้การกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ